ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คาเฟ่ Coffee I Need You นะคะ เราก็มากับเพื่อน อันนี้ก็เป็นเพื่อนของเรานะคะตั้งแต่มัธยมเลยมีฟ้านะคะ เราก็มีใบหมอนนะคะ
สำหรับร้านแรกที่พวกเราไปนะคะ จะชื่อร้านว่า Coffee I Need You ค่ะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยก็จะอยู่ซอยบางปลา 43 นะคะ หรือถ้าใครรู้จักตลาดนัดเรือบิน ร้านนี้จะอยู่บริเวณแถวนั้นเลยค่ะ ซึ่งร้านนี้ก็เปิดมานานแล้วนะคะ เปิดมาตั้งแต่สมัยกวางเนี่ยอยู่มัธยมนะคะ จนตอนนี้กวางเข้าปีที่ 4 แล้วก็ยังคงเปิดอยู่ แล้วเขาก็ปรับปรุงร้านนะคะ ให้มีความสวยขึ้นแล้วก็มินิมอลขึ้นด้วยค่ะ โดยในร้านนะคะก็จะมีทั้งกาแฟแล้วก็ชาต่างๆ รวมถึงอาหารให้ทุกคนได้เลือกด้วยนะคะ
นี่นะคะก็สั่งมา3เมนูเป็นโฮจิชาโกโก้แล้วก็สมูทตี้บลูเบอร์รี่นะคะ เมื่อกี้เพื่อนบอกมานะคะว่าตรงนี้เป็นมุมที่สามารถสูบบุหรี่ได้ ซึ่งมันจะอยู่ภายในร้านนะคะ แต่ว่าแยกตัวออกมาอีกนะคะ ก็จะมีประตูเปิดให้เข้ามานะคะ ส่วนข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นทางระบายอากาศแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีที่ที่สามารถนั่งได้นะคะ อันนี้ก็เป็นที่เพื่อนบอกมาค่ะ เพราะว่าเพื่อนมาบ่อย ตอนนี้ก็กำลังไปอีกคาเฟ่หนึ่งนะคะ
ร้านต่อไปที่พวกเรามาชื่อร้านว่า Kim Cafe Thailand ค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็จะอยู่ถนนเทพารักษ์กม 18 บางปลาค่ะ ถ้ามาจาก Coffee I Need You เนี่ยสามารถขับตรงมาได้ตาม Google Map เลยนะคะ ก็จะประมาณ 2 นาทีค่ะ
หรือโอนก็ได้
ตาเอตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดทิพย์นิมิตนะคะ
มี
มาร้านของเพื่อนนะคะ ซึ่งเป็นร้านของฝากที่จะมี ขนมเกาหลีนะคะ ขนมญี่ปุ่นต่างๆมากมายเดี๋ยวพาไปดูเลย มีน้องไข่ดาวด้วยนะคะ น่ารักมากเลย เอาไม่ออก น่ารัก อร่อยเปล่า อร่อยแหละ
ค่ะจริงๆร้านนี้ก็เป็นร้านที่เพื่อนทำงานอยู่กับเขามานานแล้วนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะที่เรียกว่าร้านของเพื่อน พอดีว่าเรียกกันจนติดปากแล้วนะคะ ข้างในเนี่ยมันก็จะมีของให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่ากวางอ่ะไม่สามารถถ่ายมาได้หมดจริงๆนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก รวมถึงกับมีน้ำด้วยนะคะ ที่เป็นโซจูหรือว่าน้ำผลไม้นะคะ ที่เป็นของต่างประเทศค่ะ ของข้างในเนี่ยก็จะเป็นของนำเข้าทั้งหมดเลยนะคะ ขนมมาม่านะคะ ก็จะมีหลากหลายให้เราเลือกเลย
ตอนนี้กวางกับหมอนนะคะ ก็เลือกไม่ถูกนะคะ เพราะว่าของมันเยอะมาก ก็พยายามหยิบกันแล้วก็ เลือกกันนะคะ อันนี้ก็หยิบมาเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ของกวางเลยนะ ของกวางมีแค่2อันนอกนั้นของใบหมอนทั้งนั้นเลยนะคะ
เยอะจังเลย
หยิบไม่หยุดเลยค่ะ อันนี้เราใช้ตะกร้าเดียวกันนะคะ เพราะตอนแรกไม่คิดว่าของมันจะเยอะขนาดนี้ นี่นะคะ กวางกับหมอนก็ได้มาคนละ200นะคะ ก็จริงๆของมันมีเยอะกว่านี้มากเลยนะ แต่กวางกับหมอนอยากกินของที่มันหมดนะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวกวางจะ ขึ้นให้ตรงนี้นะ เป็นร้านเพื่อนนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูใน IG เพื่อนแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ